ดีครับวันที่ 14 เดือน 9 2564 นะครับฮานอยพิเศษนะครับ ฮานอยพิเศษนะครับชุดเด่นชุดเจาะนะครับ87นะครับ87 82นะครับ แล้วก็ท่านก็โปรดพิจารณาญาณในการรับชมนะครับ นะครับรูด2นะครับรูด2รูด8นะครับ ฮานอยพิเศษนะครับแล้วก็ฮานอยปกตินะครับให้ท่านจับหลักเอานะครับผมจะไม่ให้หลายตัวนะครับ ให้ท่านเลือกเอาตัวที่ท่านชอบนะครับการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับโปรดพิจารณญาณ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนในคลิปใหม่ๆนะครับ ก็ขอให้ท่านเฮงๆนะครับ นะครับเล่นอย่างมีสตินะครับไม่สนับสนุนการเล่นนะครับโปรดพิจารณญาณนะครับอันนี้ฮานอยพิเศษนะครับ นะครับ ชุดเด่นชุดเจาะผมนะครับอันนี้ฮานอยปกตินะครับวันนี้ผมคัดกรองออกมาให้ลองดูว่า ผมก็ไม่อยากวางเลขหลายตัวนะครับให้ท่านเลือกเอาตัวที่ท่านชอบนะครับ ปกติกับผมก็ได้ทำมาเป็นรวมกันตอนนี้ผมจะแยกให้เป็น พิเศษกับปกติแยกกันดูว่าจะมาแบบไหนกันนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ สาธุสาธุนะครับ